เอาละครับผมก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาณจารย์กันอีกเช่นเคยกันนะครับผมใน part นี้นะครับก็ได้มีการอัปเดตปาร์ตี้ summer หรือว่ากิจกรรม skin ของน้องทวินเทลแล้วก็น้องนิ่งหลงหลงนะครับอุ้ย มีคนได้มาแล้วทุกคนหูยโคตรสวยนี่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารายละเอียดกิจกรรมเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วสายฟรีอย่างเราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับ skin ไปหรือเปล่านะครับ skin นะครับอยู่ทางด้านบนนะครับนี่จะเป็นเรื่องของปาร์ตี้ summer ส่วนนี้นะทุกคนคลิกเข้ามาเลย ระยะเวลากิจกรรมนะครับจะมีระยะเวลาให้เพื่อนๆทำเพียงแค่3วันเท่านั้นในการสุ่มหา skin เหล่านี้นะครับสายฟรีก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับไปส่วนสายเติมก็น่าจะจัดกันหนักกันเต็มๆนะครับได้รับไปแน่นอนเนาะเรื่องของการหาตั๋วสุ่มกันก่อน การหาตั๋วสุ่มครับเราสามารถหาได้แค่วันละ50ใบเท่านั้นครับซึ่งไอ้50ใบเนี่ยเราสามารถได้รับจากการลงเนื้อเรื่องหลักเนื้อเรื่องรอง สำรวจรังอสูรป่าสนธยากิจกรรมหรือว่า dungeon ต่างๆที่เราทำภายในแต่ละวัน หรือว่าเป็นภารกิจรายวันของเราอยู่แล้วนะครับในส่วนพวกนี้เรามีโอกาสที่จะสุ่ม drop นะครับสุ่ม drop ตั๋วนะครับแต่ก็จะ drop มาก drop น้อยก็แล้วแต่รอบแต่มันมีโอกาส drop ได้แน่นอนเนาะ แล้วเราลองไปกวาดล้างให้เพื่อนดูนะครับในโซนนี้นะ ต้องมาลุ้นอีกทีนะครับว่าจะ drop มากหรือ drop น้อยแต่มัน limit อยู่แค่วันละไม่เกิน50ใบเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมกวาดล้างไปเลย4ครั้งปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหมก็จะเป็นโอกาส drop แบบนี้นะครับผมเนี่ย drop แบบนี้มา1ใบเนี่ยครับผมได้มา1ใบนะคะโชคดีก็อาจจะได้4ใบ5ใบแล้วแต่ด่านที่เราลงเนาะมันจะมีโอกาสสุ่ม drop ออกมาแล้วเราก็สามารถสะสมไปแล้วจำนวน drop ในแต่ละวันครับเราสามารถดูทางด้านขวาล่างนี้ได้เลยนะครับว่าในระยะเวลาการร่วมกิจกรรมเนี่ยของวันเนี้ยเราได้มาแล้ว6ใบนะครับเราจะเหลือเวลาหา อีก44ใบภายในวันนี้ให้ได้เรียบร้อยนะครับถึงเราจะสามารถ ครบในวันนี้เรามาสุ่มซึ่ง50ใบเนี่ยครับเราสามารถสุ่มได้แค่วันละ5ครั้งกิจกรรม3วันสุ่มได้15ครั้งนี่ในกรณีที่เป็นแบบสายฟรีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของรางวัลดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างของรางวัลนะครับมันมีอยู่ทั้งหมด10ชิ้นซึ่งมันจะมี skin ที่ rare ที่สุดที่เป็นพื้นแดงก็จะเป็น skin ของนิ่งหลงหลงแต่ก็ skin อีกตัวหนึ่งครับจะเป็น skin ของทวินเทล สามารถมาสุ่มและผมชอบอย่างหนึ่งเว้ยคือทางตัวเกมครับถ้าเราได้ skin ใน skin หนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว เราจะไม่ได้รับ skin นั้นซ้ำและมีโอกาสที่เราจะได้ทั้ง2ตัวในกิจกรรมเดียว นี่เห็นไหม ดูชื่อดิครับทุกคนด้วยเนี่ยชื่อขึ้นจับรางวัล ยอมไม่ได้เดี๋ยวเราต้องตามไปนะครับก็ลองมาจัดกันดูนะครับสายฟรีผมว่ามีโอกาสนะลองมาดูแล้วก็ถ้าใครว่าดวงเกลือจริงๆครับมันจะมีเรื่องของค่าโชคดีตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ย ค่าโชคดีครับเวลาสุ่มนะครับลองคลิกดูมาเขาว่าเวลาเราสุ่มหรือว่าปลุกแต่ละครั้งครับจะได้รับค่าโชคดีบวกหนึ่ง เขาว่าเมื่อค่าโชคดีถึง limit 60ครับสุ่มครั้งต่อไปจะออก skin แน่นอนนี่คือ60ใบการันตี1ตัวอารมณ์เหมือนเราสุ่มตู้ ของอาจารย์เอิร์ธหลงนั่นเองนะครับก็ต้องมาวัดดวงกันอีกทีนะว่าเราจะได้ง่ายไหมแต่บอกได้เลยว่าของมันค่อนข้างที่จะไม่ได้แพงเหมือนตั๋วที่เราสุ่มนะครับผมก็สามารถลองมาสุ่มกันได้หรือว่าจัดกันดูนะครับแล้วก็ถ้าใครที่เป็นแบบสายเติมอยากหาตั๋วเพิ่มครับก็สามารถไปหาซื้อในโซนของร้านค้ามอลล์ไปได้เหมือนกัน มันจะมีอยู่2โซนที่เราสามารถซื้อได้ครับก็คือจะเป็นโซนที่ใช้เพชรซื้อ98เพชรได้ตั๋วมา10ใบสุ่มได้1ครั้งโปรโมชั่นก็คือซื้อได้วันละ100ใบนะครับก็คือไม่ใช่100ใบดิประมาณ100ครั้งครั้งละ10ใบ สุ่มได้1ครั้งก็คือสุ่มได้100ครั้งต่อวันเนาะแบบการการันตีแหละแล้วก็จะมีโปรโมชั่นตรงโซนนี้ครับก็เป็นการเติมเงินเข้าไปลด 60% จะได้รับตั๋วมาอยู่ที่ประมาณ260ใบก็สุ่มได้ประมาณ 25-26 ครั้งโดยประมาณนะครับแต่ถ้าใครอยากเติมถูกกว่านี้ครับต้องขอแนะนำร้านนี้เลย Over Top Up นะครับเป็นร้านที่สะดวกประหยัดรวดเร็วทันใจสำหรับท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้นะครับอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up กันเลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้ทำการซื้อไปทั้งหมด10 ครั้งแล้วแต่ผมว่าน่าจะยังไม่พอก็อ่ะสักหน่อยละกันครับอีกสัก10 ครั้งนะฮะนี่ก็กดซื้อไปเลย980เพชรซึ่งมันถูกกว่าเราไปซื้อตั๋วนะเนี่ยมันจะมีตั๋วตรงโซนนี้นะครับผมเนี่ย นี่ซึ่งมันจะถูกกว่าไปซื้อตั๋วนี้1ใบมัน 188 เพชรนะครับถ้าใครมีเพชรเหลือก็ลองมาจัดในโซนนี้กันดูได้นะครับซื้อตรงนี้สัก2ครั้งแล้วก็ตรงนั้นเติมไปอีกสัก329 บาทเราก็สามารถการันตีได้1ชิ้นกันเลยทีเดียวนะเพื่อนๆ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าอันอาจจะมีร้านค้าลึกลับเข้ามาหรือว่าร้านค้าปริศนาแบบจำกัดเวลาเหมือนตอนที่เราเคยเจอในกิจกรรมรอบที่แล้วที่ผ่านมานะจะมาให้เราซื้อของในนั้นน่ะแค่เวลา2วันแล้วมีโอกาสที่จะเอา skin เข้ามาด้วยผมก็เอะใจหรือว่ากลัวเหมือนกันว่าอาจจะเข้ามาแต่ไม่เป็นไรครับเราจะจัดก่อนที่มันจะเข้า <laughs> ก็มาลองดูกันอีกทีเนาะไปเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปทำการสุ่มกันหน่อยละกันครับว่าเราจะมีโอกาสได้หรือเปล่านะผมมีตั๋วอยู่ทั้งหมด206ใบนะครับ สุ่มได้ประมาณ20 ครั้งกันเลยทีเดียว นี่มาทดสอบ rate กันหน่อยละกันเห็นชื่อแล้วรู้สึกว่า rate ไม่น่าจะยากนะไป ขอล่อมแบบ10 ครั้งไปเลยเว้ยแบบวัดใจกันไปเลยนะครับมาทุกคน ให้กำลังใจผมหน่อยครับกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์นะครับโหกดไลค์กดไลค์รัวๆเลยจากนั้นเราก็กดสุ่มกันไปเลย5 ครั้งแรก โอ้ย5 ครั้งแรกนะครับได้ตั๋วมา3ใบนะครับค่าโชคก็ขึ้นมา5นะครับโอ้ยรู้สึกว่ามันไหลเร็วซะเหลือเกิน มา5ครั้งต่อมาครับจับต่อเนื่องเขาบอกว่าจับต่อมันมีดวงจะมาปึ๊บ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  สมุนไพรมาเว้ย ไม่มีชื่อเราขึ้นครับแต่เราได้สมุนไพรมาแล้วนะครับนี่อันนี้จะเป็นการสุ่มแบบต่อเนื่องนะก็จะอาจจะลุ้นกันแบบ แป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้ค่าโชว์ขึ้นมา10แล้วต่อไปเราจะขอสุ่มทีละครั้งละกัน นี่ปากครั้งที่1ได้ตั๋วมา1ใบนะครับผมสุ่มต่อไปโอ้โหกระดูก ม่วง แต่ถือว่าของก็โอเคอยู่โอเคอยู่นะครับ จัดต่อ เอ้ยลุ้นมันจะมีชื่อขึ้นตรงกลางจอไหมมันก็ไม่มีเนาะผมก็ต้องสังเกตทางด้านขวาแล้วจะรู้ได้ไงว่าเราจะได้ไป เอ้ยไม่มาเลยแฮะ โอ้คนอื่นเขาได้ของกันรัวๆเลยเว้ยเพื่อน นี่ ค่าโชค15แล้ว โอ้โห ออกหน่อยแล้วค่าโชค15แล้วไม่อยากการันตี <laughs> ไม่อยากการันตีแล้วเนี่ยมา จัดไปนี่ โอ้ย อีก4ครั้งสุดท้ายนะครับเรามาดูกัน นี่จัดไป โอ้ไม่มาเลยครับ โอเคแล้วก็อีก2ครั้งสุดท้าย ได้แต่ตั๋วรัวๆเลยและก็ ครั้งสุดท้าย จัดไป <laughs> ก็สุ่มไปแล้ว20 ครั้งนะครับผมก็เรทก็จะประมาณนี้นะแล้วแต่ดวงนะครับถ้าใครดวงดีก็สามารถได้รับ skin น้องไปแบบง่ายๆกันเลยทีเดียวนะครับผมก็สำหรับ part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอประทานอภัยกันด้วยและสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของผมก่อนใครด้วยละกัน สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ